เอาสวัสดีครับ นี่แหละครับ เวรกรรมดังคำสาบาน เวรกรรมจุดจบ เวรกรรม เงินที่ได้มาจากไหนครับ เงินที่ได้มาจากการเปิดรับบริจาคครับพี่น้อง FC มาจากไหนครับ เงินมาจากเงินของประชาชนคนทั่วโลกทั่วประเทศ เงินที่ได้มานะครับ บอกว่าหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง และเอาไปซื้อที่ดินในนิทานนี้ เงินไม่มีทางออกไงครับพี่น้อง คนมันไม่เคยรวยก็ธรรมดาแหละครับ เอาไปซื้อที่เอาไปซื้อทางไงครับพี่น้อง แต่ดันแสนแหลนเอาไปซื้อที่ดินป่าสงวนนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ มันก็อะไร เขาก็มาปักป้าย เขาก็ยึดเป็นอะไรครับพี่น้อง เป็นของประเทศชาติ เป็นของแผ่นดิน เห็นไหมครับ เวรกรรมดังคำสาบาน ขอให้ครอบครัววิบัติ ขอให้ครอบครัวฉิบหาย ขอให้ครอบครัววิบัติ ขอให้ครอบครัวฉิบหาย ขอให้มีอันเป็นไป เดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรนะครับ
นี่นะคะ ก็อยากให้เร็วๆ อยู่ค่ะนะ เตรียมเงินไว้รอแล้วค่ะ ค่าปรับจะเท่าไหร่ค่ะ FC นะ เตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะนะ
มึงไม่ได้คิดเลยติว่าเขาจะสั่งจำคุกมึง หืม ค่าปรับเท่าไหร่ ค่าความเสียหายเท่าไหร่จ๊ะ หืม โอ้ยตายแล้ว นี่ครับพี่น้อง FC นะ <laughs> มึงพูดมาสิ เป็นยังไง ครอบครัววิบัติ ครอบครัวฉิบหาย เป็นยังไงล่ะทีนี้ฮะ เป็นยังไง มึงไปคัดค้านการประกันตัวเขา มึงก็เป็นยังไง เขาก็คัดค้านการประกันตัวมึงไม่ใช่หรือ อันนี้แหละเวรกรรมครับ มันตามทันเลย เป็นยังไงล่ะทีนี้ เวลาเขาโดนอีห่านี่ออกมาหัวเราะเยาะเย้ย เวลามึงโดนเป็นยังไงล่ะทีนี้ฮะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เวลาให้คนอื่นมาเป็นไม้เป็นมือเป็นตีนนี่มึง อีนี่เป็นคนบงการทั้งนั้นเลย แต่มันไม่ออกชื่อเฉยๆ อีนี่เป็นคนบงการทั้งนั้น <coughs> กูรู้แล้ว เป็นคนบงการทั้งนั้นนะครับ เป็นยังไงล่ะ เวลาตัวเองโดนเป็นยังไงล่ะทีนี้ เป็นยังไงล่ะ หืม กูถามมึงสิ อาการเป็นยังไง คนจ้างน่ะ ทนวยมันมีแค่นี้เหรอวะ กูถามมึงอีห่ามึง มันมีแค่นี้เหรอ หืม มันก็หาแดกหากินกับมึงนี่แหละ มันไปไหนไม่ได้หรอก มันมีคนจ้างมันแล้ว มันไม่มีใครจ้างมันแล้วครับพี่น้อง เป็นยังไงล่ะเวรกรรมทีนี้จุดจบเป็นยังไงล่ะไปกับใครล่ะ ไปกับเพื่อนศอก
เอาไป
ไปกับเพื่อนศอกกับเมีย
เมียศอกแล้วก็เปิดเพลงด้วยค่ะเป็นถ้ากูเป็นเมียศอกกูก็จะมองบนนิดนึงด้วยความงงมึงทำไมเปิดเพลงนี้วะ ฉันคนหนึ่ง เธอคนหนึ่ง
นี่แหละครับพี่น้อง FC
เราสามคนจนใจพูดไม่ออกไม่มีใครมีทางออก ขีดเส้นทางสามทาง
เอาล่ะครับพี่น้องเอ้ยทีนี้
ออกจากกัน
<laughs> เอาล่ะครับพี่น้องเอากดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะ
กูก็ เปิดเพลงแนวนี่กูก็ อยากสงสัยในจังหน่อย
เอาแล้วครับพี่น้อง FC ก็โอ้ยกินข้าวไม่ลงแล้วครับเมื่อคืนนี้เวรกรรมจริงๆ พี่โอ๊ตสวัสดีครับเวรกรรมจริงๆครับพี่น้อง เห็นไหมครับ กรรมเวรครับที่แต่ข้าวลงไหมครับพี่น้อง จุดจบเป็นยังไงญาติพี่น้องพ่อแม่ไปด้วยไม่มี
เราสามคนค่ะ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่นี้ หมักปลาเข็งคางดำบักขายข้าวแกงอีเศษฝรั่งมาไหม
อ๋อไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับเลยไปพูดเรื่องอื่นแล้วพี่น้องเอ้ยมึงไปช่วยเงินมึงซื้อสักแดงไหมอย่ามึง เป็นยังไงล่ะทีนี้เป็นยังไง มันไม่มีใครจริงใจกับมึงหรอกอีห่ามึง เห็นไหมครับลบหลู่บุญคุณพ่อแม่ครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงชีวิตตกอับชีวิตตกต่ำมันต่างกันกับพ่อพระเอกแม่นางเอกแม่นางเอกเป็นยังไงชีวิตเขา เขาไม่เคยดูถูกดูแคลนพ่อแม่ มีอะไรก็หาซื้อมาให้กิน มาแต่ละครั้งแต่ละครั้งปิ้งกงปิ้งไก่ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นหอนเป็นเนื้อเป็นอะไร กลัวแต่พ่อแม่หิวกลัวแต่พ่อแม่ไม่ได้กินกลัวแต่พ่อแม่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ไปไหนมาไหนก็ซื้อมาฝากไงครับพี่น้อง FC เห็นไหม <coughs> มันต่างกันครับเห็นไหมครับ ลบหลู่บุญคุณพ่อแม่ดูถูกพ่อแม่ตัวเองด่าพ่อแม่ตัวเอง ชีวิตเป็นยังไงครับตกต่ำตกอับไงครับ เดี๋ยวน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอน เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่าจุดจบของมึง ในเวลาที่มึงไม่มีใคร คนที่อยู่เคียงข้างมึงใครจะมาช่วยเหลือมึง ใครจะมาส่งข้าวส่งน้ำมึง มันไม่มีหรอกครับ มันไม่มีหรอก แต่ให้คนอื่นนี่มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ให้อีแม่นอกไส้มึงมาด่าพ่อด่าแม่มึง โอ้ยอีควาย มันสมควรแล้ว อันนี้แหละครับ ทันตาเห็นครับ เวรกรรมทันตาครับพี่น้อง มันไม่ต้องรอชาติหน้า มันชาตินี้ ถึงอาจเวลามันจะช้าไปนิดนึง แต่มันก็ตามระยะเวลาของมันแล้วแหละครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้ไงครับ เห็นไหมครับ กูไม่เห็นใครได้ดีสักคนเลยนะ ที่ทำแบบนี้กับพ่อกับแม่นะ กูไม่เห็นใครได้ดีสักคนเลยที่ทำกับพ่อกับแม่ ลบหลู่บุญคุณพ่อแม่ ลืมพระคุณพ่อแม่ ดูถูกพ่อแม่ ด่าพ่อแม่ กูไม่เห็นใครเจริญรุ่งเรืองเลย หามาได้ก็หายไป หามาได้ก็เสียไป คนข้ามมากาข้ามหนีครับพี่น้อง กาข้ามหนียังไง บุญครับ บักหัวโล้นมีคาบไปกินครับพี่น้อง
เอาแนวบ่เป็นตาเสียก็เสียเด้อ
แนวบ่เป็นตาเสียก็เสียครับ บัดนี้พี่น้องเอ้ย แนวบ่เป็นตาได้ก็บ่ได้บัดนี้ มันบ่ได้ เห็นบ่แม่นางเอกบัดนี้ แนวบ่เป็นตาได้ก็ได้ พอถืกเลขก็ถืกบัดนี้ มันก็มีมาแหละ มันมีความโชคดีเข้ามาที่เราทำกับพ่อกับแม่เรา อันนี้มีแต่เสียกับเสีย หาเงินมาได้บัดคนข้ามมากาข้ามหนี กาข้ามหนีแล้วครับ ไปเสียค่าทนายหมดแล้ว จะคดีคดีแล้วบัดนี้ นี่นะคะ ไอ้หนุ่มคูโบต้าคดีสามีค่ะ นะ เน็ตก็ไม่จ่ายค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือค่ะ เติมรายเดือน เราเป็นคนลงทะเบียนค่ะนะ เป็นชื่อของเรานะ แล้วก็เน็ตบ้านนะคะ เดือนละ 1,000 กว่า อันนี้ก็ 1,000 กว่าค่ะ โอ้ย อีห่ามึง ซื่อก็ซื่อมึง มึงก็เอาบัตรประชาชนไปแจ้งระงับ แจ้งยกเลิก บัดสิตายติ บักคือไม่มาฮอดปี 2 ปีแม่นบ่ล่ะ
ไปเรียกร้องให้เขา
จะไปเรียกร้องจะได้ให้เขามารับผิดชอบนำติ ให้เอฟซีสงสารติ โอ้ย ไม่ต้องให้พูดมากนะ เงินที่ส่งเสียลูกนะ โอนให้มันตรงทุกเดือนด้วยนะ <laughs> มันนี่ นะครับนะ พูดหน้า